ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ อยู่กับผมจอในช่องจอยอดนักปั่น X.1 ก่อนเพื่อนๆรับชมคลิปเพื่อนก็กดไลค์ Subscribe ติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มาจัดเกม Soccer Striker สองพัน ผมจะเล่นโหมดระดับกลางนะครับ วันนี้ที่ตั้งใจมาเล่นก็คือทุน ทุนที่แบบ สองพัน พอนะครับ แต่ว่าผมจะเล่นโหมดระดับกลางนะ คือเป้าหมายคืออยากได้แบบ สองพันแปดร้อยยี่สิบ คือยิงให้เข้าหกลูกนะครับ เป้าหมายเรา คือเดี๋ยวเราลองดูกันนะ โหมดนี้ก็คือถ้ายิงเข้าหกลูกก็เลิกปิดคลิปนะครับ เฮ้ย โอ้ย ร้อยแรกจะได้เลยเหรอวะ เกินไปเปล่าเพื่อน ดวงมันจะดีเกินไปไหม โดนน่ะ โอ้โห โดนรัวๆ คือทุน สองพัน ไม่เติมเพิ่มนะ เมื่อกี้เราได้กำไรไปแล้วนะครับ คลิปที่แล้วเราได้กำไรไปนะ คลิปนี้มาดูกันว่าเราจะได้ไหม โอเคครับ ถือว่าสัญญาณดีนะ คือเกมมันแบบ โฟลว์คล่องๆแบบนี้ คือมีโอกาสที่เราจะได้ค่อนข้างที่จะสูงนะ ผมคิดได้หกร้อยแล้วเสียดายป่ะ ก็เลยมีกำไรไปแล้วเนี่ย เฮ้ย แต่ยิงสี่ลูกง่ายมากเลยนะ สำหรับเกมไอ้เนี่ยโหมดเนี่ย โหมด โหมดตรงกลางเขาเรียกว่าโหมดอะไรนะ โหมดคลับใช่ไหม เฮ้ยเนี่ย โอ้โห จริงๆนะ ยิง ยิงลูกนึงนี่ได้กำไรแล้วเนี่ย โอ้โห ผมไม่ผ่านด่านห้าครับเพื่อนครับ คือเต็มที่ได้แค่ด่านสี่นะ สำหรับใครที่เล่นก็จบด่านสี่ก็พอละนะครับ ยิงเข้าสี่ลูกก็ออกดีกว่านะครับ คือไปขึ้นห้านี่มันยากนะ ดูดิ โอ้โห ถ้าเราออกแต่แบบว่ายิงสี่ลูกออกสี่ลูกออก ป่านนี้ก็คือเละแล้วครับ รวยฮะ โอ้โห ไม่ได้นะ เป้าหมายเราอยู่ที่หกลูกไง คือต้องเราต้องทำตามเป้าหมายครับ ฝากเพื่อนกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อนครับ มาดูกันว่าวันนี้ผมจะทำได้ไหม ทุน สองพัน หมดก็คือหมด หมดก็คือเลิกนะครับ มีได้มีโดนครับ ต้องทำใจยอมรับในจุดจุดนี้นะฮะ ใครที่ไม่เล่นก็ดูเพื่อความรับ รับชมเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้ใครเล่นตามนะครับ เพราะว่าถ้าเจ็บเจ็บจริงครับ อื้อฮือ ผมหายไปแล้ว หนึ่งพัน นะตอนนี้ คือเป้าหมายต้องยิงหกลูกอะ หกลูกถึงจะมีกำไรนะตอนนี้ โอ้โห ซึ่งมันแบบ ไอ้ ไอ้ตัวเหลืองนี่มันคือมัน มันเซฟดีมากเลยนะตอนนี้ โอ้โห มันเก่งไปปะวะ จะโหดเกินไปแล้วนะ ผมว่าขวา ขวารอด โอ้โห โดนว่ะ โอ้ยยับว่ะ เหลือแปดร้อยเองอะ โอกาสแปดทีครับเพื่อนครับ กลางมา โอ้โห กลางโดน ย้ำกลางมา โอ้โห มันค้างเพื่อน กลางอีกทีนึง กลางอีกทีเลย เดินทางสายกลาง ไปซ้าย โอ้โห น่าจะกลาง น่าเดินทางสายกลางว่ะ เหลือสี่ร้อยไปครับ หมด หมดแน่นอน สองพัน วันนี้รอบนี้ ดูทรงไม่น่ารอด เวลามันดูดมันก็ดูดไวเหมือนกันนะเกมเนี้ย คือเล่นแบบมีสตินะ ถ้าแบบ โอ้โห เหลือสองร้อยว่ะ โอ้โห เพื่อนครับ เหลือร้อยสุดท้าย หมด เรียบร้อย จบไวครับ คลิปนี้ งานไวจัด ไม่อยากเติมเพิ่มเลยอะ เติมไหม เติมดีกว่ามา
A few moments later.
จัดไปครับ เอามาอีก สองพัน ครับ ขออนุญาตย้ำแค้นนะครับ เพราะว่าแค้นจริงๆ โอ้โห มันดูดเราไปเยอะจัดเลยอะ ต้องเอา สองพัน คืนให้ได้มา รอบนี้ขอแบบว่าทุนคืนก่อนมา มายิงหกลูกออกมา โอ้ย โดนว่ะ โอ้โห โดนอีกแล้วว่ะ โอ้โห โดนอ่ะ เพื่อน วันนี้ไม่ใช่วันของเรา เพราะว่าผมเพิ่งเล่นได้ไปคลิปที่แล้วนะครับ มาเล่นต่อเนื่องนี่ครับ มันกินเราเลยครับ คือมันเอาเราคืนเลยนะตอนนี้ คือถ้าได้ก็น่าจะแบบพักครับ ไม่น่าเล่นเลยว่ะ เขาเล่นแล้วโดนตลอดเลยอ่ะ ดูดคืนอ่ะ ไม่ได้หรอกมา อะไรเกิดขึ้นได้ครับ ขอผ่านห้าลูกก่อนมา นี่ตั้งแต่เล่นมายังไม่ผ่านห้าลูกเลยอ่ะ มาเพื่อนมา ห้าลูกเอง ขอห้าลูกก่อน ห้าลูกแล้วเลิก ห้าลูกแล้วเลิก ห้าลูกเลิกได้ไหม จัดไป โอ้โห ทำไมหมดกลางนี่มันแบบแข็งปักเลยอะเพื่อน มีใครเล่นแล้วแบบว่าสู้มันได้บ้าง ตอนนี้เล่นประมาณช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงนะ โอ้โห ช่วงบ่ายมันแข็งปักเลยอะ ผมอาจจะต้องเล่นช่วงเช้าๆ ถ้าช่วงเช้าๆนี่น่าจะแบบไหลๆลื่นๆโฟลว์ๆอยู่มั้ง โอ้โห ตอนบ่ายนี่แข็ง เฮ้ย ผ่านห้าลูกก่อนมาเพื่อนมา จะได้ลุ้นลูกหก โอ้ย สวยว่ะ ถ้าเรายิงเข้าลูกหกนี้ สองพันแปด เราก็จะได้กำไรประมาณห้าหกร้อย โอเคเลิก เอา เอากำไร พอ ไม่เอาละ แอดเอามา โอ้ย ยิงลูกนึงได้เจ็ดพันนะ แต่ว่าผมไม่กล้า คือผมเอากำไรชัวร์ดีกว่าครับ เพราะว่าโดนไปแล้วไง ดีกว่าไม่ได้นะ เฮ้ย มันยังไม่ได้กำไรนี่หว่า โอ้โห ขาดอีกสามร้อย เครียดเลย ขาดอีกสามร้อย ขาดอีกสามร้อยเพื่อน มายิงสี่ลูกมา เพราะเอ่อตามสถิติที่เราเล่นมาแล้วแบบว่าสี่ลูกอะมัน มันมันยังไหวไง เออเนี่ยสี่ลูกออกดีกว่าโอเคลงทุนไปหนึ่งร้อย ตอนนี้เราได้ ทุนคืนแล้วนะครับเพราะว่าเรารอบแรกเรามาสองพันรอบสองเรามาสองพันตอนนี้ได้ทุนคืน กับกำไรอีกร้อยหกสิบมาเล่นกำไรมา ถ้าเข้าถึงสามลูกผมเอาสามร้อยพอออก ได้สามสามร้อยพอเลิก โอเคไม่ได้ครับจบ เอาทุนออกก่อนเพราะว่าถ้าฝืนเล่นต่อไปผมว่าหมดนะครับเอาเอาแบบตามทุนคืนได้ก็พอแล้วนะครับเพื่อนครับคลิปนี้ โอ้โหเหนื่อยดูทรงแล้วแบบรูปเกมแล้วมันเหนื่อยเพราะฉะนั้นเราต้องพักก่อนนะครับ ใครชอบคลิปฝากกดไลค์ Subscribe นะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพอเอาทุนคืนเลิก